หมู่ 1A โลหะอัลคาไล H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่ สองA โลหะอัลคาไลเอิร์ธ Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่ สามA B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกนเดียม In อินเดียม Tl แทลเลียม หมู่ สี่ A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว หมู่ ห้า เอ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิก สารหนู Sb แอนติโมนีพวง Bl บิสมัท หก A แซลโคเจน O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po พอโลเนียม หมู่ เจ็ด ฮาโลเจน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน หมู่ แปด A แก๊สเฉื่อย He ฮีเลียม Ne นีออน Al อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน ธาตุแทรนซิชัน Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe ไอรอนเหล็ก Co โคบอลต์ Ni นิกเกิล Cu คอปเปอร์ทองแดง Zn ซิงค์สังกะสี ไฮลิโซโพโลซีฟา เบแมคคาสตอนบาเล โบอลูแกลอินเทลคาซิเจอร์ดีตะกั่วไนฟอสสารหนูพวงบิชโอซันเซเทโพลูฟอโคโบไอแอลฮีลีอัสทิปซีเลสแกนไทวาโค แมงเหล็กโคนิคคอปซิน